เวลาเราเอาชีวภัณฑ์มาใช้สิ่งต้องห้ามนั่นก็คือ การเอาชีวภัณฑ์มาใช้กับสารเคมีหรือว่าสารกำจัดเชื้อรานั่นเองค่ะ รวมทั้งสารกำจัดเชื้อตัวอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาผสมกันหรือว่าการใช้ตามหลังกันแบบติดๆ ถ้าเอาเชื้อไตรโคเดอร์มามาใส่แล้วก็ฉีดยาราร่วมด้วย ก็จะทำให้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยตายค่ะ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาเขาก็คือเชื้อราชนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นเชื้อราชั้นสูง ไม่ก่อให้เกิดโรคแล้วก็ช่วยป้องกันโรคพืชได้ด้วยวิธีการใช้เพื่อที่จะไม่ให้เขาฆ่ากันเองนั่นก็คือ อันที่หนึ่งเราก็ใช้ประเภทใดประเภทหนึ่งให้ตรงจุดไปเลยค่ะ เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเหมาะกับทางดินที่สุดเราก็พ่นเฉพาะทางดิน ส่วนตั้งแต่ลำต้นไปจนถึงยอดเราก็สามารถที่จะใช้เคมีได้ อันที่สองถ้าเกิดว่าจะใช้ร่วมกันก็คือต้องใช้ให้ห่างกันไปเลย ช่วงแรกที่มีโรคระบาดในสวนเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไตรโคเดอร์มามาใช้มันก็จะไม่ค่อยเห็นผล เราก็ใช้ยาราเป็นอันดับแรกพ่นไปตามส่วนต่างๆทำซ้ำหลายๆรอบรอจนยาเขาหมดฤทธิ์จากนั้นก็ใช้ไตรโคเดอร์มาตามไปค่ะ ทำแบบนี้เชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะไปแทนที่เชื้อก่อโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเคมีแล้วก็ชีวภาพล้วนก็มีข้อเสียข้อดีต่างกันนะคะ ศึกษาทำความเข้าใจวิธีใช้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณค่ะ